Like a bomba!
ไปอย่างรวดเร็วตังกู scatter โอ้โหมาถึงก็ไล่เลยวันเนี้ย โอเคสวัสดีทุกคนวันนี้แปะกลับมาแล้วนะแปะจะพาทุกคนมาเล่นเกมคุมทรัพย์แห่ง S-Tag นะ S-Tag หรือ S-Tag วะเอาจังมังเหอะเรียกว่าสาวถ้ำเมืองเริ่มก็ไรนะ มาถึงนะ ใครมาตั้งเบกร้อยวะกูเล่นแค่50ก็พอเลี้ยวอ่ะโอ้ไปกังเลย ไม่ต้องลีลอลีลา ไม่มาถึงก็ติ้งนึง มาถึงก็ได้ตึ้งหนึ่งแล้วเงี้ย ถ้าได้แค่20เองชิบหายโอ้โหครึ่งร้อยเลยพอดี มาอีกแล้วมาอีกได้ไหมอ่ะ ไปอย่างรวดเร็วตังกู scatter โอ้โหมาถึงก็ไล่เลยวันเนี้ย โอเค วังนี้น่าจะมากับลวงแล้ววังนี้นะ กูน่าจะรวยวังนี้เลยทีเดียวเชียว ยังไง เอายังเงียบอยู่ ปงหก เยี่ยมสวยงาม อีกทีได้ไหมอ่ะ หมุนฟรีที่เหลือ สวย โอเค รางวัลก้องโตมาเลี้ยวมาให้เชยชมแล้ว 1,870โว้ยนึกว่าได้เป็นมึง ยังไงมุ้งกันต่อแท็กเตอร์เฮ้ยมาอีกหรือเปล่าวะ เอาจริงๆอะดิ มันมาอีก อุ้ยเอาเรื่องแล้ว โอ้ยคุ้มแน่ๆอย่างนี้กูต้องได้เกินเป็นหมึงแน่ๆเลยอะ ยังไงอะ อุ้ยได้หมุนฟรีอีก10รอบ โอเควังนี้มากับดวงเว้ย ไปกลางต่อ เฮ้ยฟรีในฟรีอะเปล่าวะ แตกหน่อยเร็ว มาหน่อย รางวัลกล้องโต3,200เลยทีเดียวจ้ะ ไป มาอีกเว้ย 6,000เลี้ยวอุ้ยอย่าถึงมึงเลี้ยวเว้ยกู ยังไง สองหมุงสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย พุง30ไป ได้เท่าไหร่วะโอ้ยจะถึงมึงแล้ว อุ้ยนับเลยนับเลยให้มังนับตังค์ให้ ได้เท่าไหร่วะ โอ้ย2,530ไปกลางต่อครับทุกคน เอ้ยถึงมึงเลยนะอุ้ยได้อีกรอบหรือเปล่า อีกรอบอ่ะเปล่า โอ้ยมาอีกรอบนะเป็นพักคุงมากๆเลย อีกรอบไหมอ่ะโอ้ยไม่ได้แล้วอ่ะ พระถังซัมจั๋งช่วยรวยแล้ว <coughs> ให้ถึงมึงไป ไม่ได้เว้ย โอเคนะใครอยากเล่นเหมืองอ้วนนะมีลิงก์อยู่ตรงคอมเมนต์นะครับทุกคนนะอยากให้ทุกคนมาลองเล่นนะมาสมัครกันดูไล่เลย ไปหลังจากนี้ก็หมุนออกไปยาวๆ มีอีกไหมอ่ะ สองมากอ้วก็จะแตกอยู่แค่นี้แหละไม่เคยได้เกิน 3-4 หมื่นเลยชิบหายชอบติดเลิกเล่นกอง ยังไง เอามาสิวะ ยังไงอ่ะ โอ้โหเหลือ20หมุงแล้วอ่ะ ไปอย่างรวดเร็วเลยทุกคน เราจะลองซื้อฟีเจอร์ดีไหมวะ ระวังกล้องโต นึกว่าจะเกลือซะแล้ว20หมุงขอสวยๆนะ งามๆเลย มาหน่อย แตกอีก แตกอีกได้หรือเปล่า โอ้โหเอ้ยไม่แตกแล้ว มาแล้วมันมาแล้ว มาอีกไหมอ่ะไม่มา แปลกหมุงสุดท้ายแล้ว พอจบงามๆยังคงแตกต่อเนื่อง เอาอีก7หมุนนี่ยังอยู่ ยังไง โอ้โหไปแล้ว โอ้โหเอาเรื่อยๆโว้ย ให้ถึง 20,000 ไปเลยลูก scatter มาอีกไหมอ่ะโอ้ยไม่มา แตกนอกกำลังดีว่ะเฮ้ย โอ้ยลายกำลังสวย อีกทีได้มั้ยอ่ะ4หมุง แตกทุกดอกเลยโว้ย 2 หมุงสุดท้ายแล้วอ่ะ อือหือ โอ้หมกแล้ว โอเคไม่ถึง20,000ไม่เป็นไรนะอัวมาเล็งให้ดูเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนนะแล้วก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อัวด้วยนะบ๊ายบาย